ผู้ชมติดตามข่าวค่ำแบบสดๆได้อีกช่องทางหนึ่งผ่าน Facebook Live ของ ThaiPBS นะครับนี่เป็นอีกครั้งที่โบราณวัตถุของไทยไปปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศนะครับกรณีล่าสุดทับหลังของปราสาทหนองหงส์ที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสั่งให้ตรวจสอบหาความเป็นไปได้ในการติดตามกลับมาแล้วครับ ปราสาทหนองหงส์ซึ่งเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูอยู่ในตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีสภาพเกือบสมบูรณ์ยกเว้นทับหลังที่เป็นรูปพระยมทรงกระบือเหนือประตูทางเข้าปราสาทที่ถูกโจรกรรมไป กระทั่งมีภาพถ่ายระบุว่าทับหลังชิ้นที่ถูกขโมยปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในเมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้บริเวณโดยรอบปราสาทไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับภายในพบเครื่องเซ่นไหว้ที่มีชาวบ้านนำมาบูชาตามความเชื่อ จากการสอบถามทราบว่าปราสาทแห่งนี้อยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากรที่ 12 นครราชสีมา นักวิชาการอิสระที่ไปสืบค้นและติดตามเรื่องนี้เปิดเผยว่าพบภาพถ่ายทับหลังชิ้นหนึ่งใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเที่ยวทั่วไทยไปกับนายเอก เมื่อลองพิจารณาจากรูปแบบและลวดลายรวมถึงรายละเอียดต่างๆนั้นพบว่าตรงกับทับหลังที่สูญหายไปจากปราสาทหนองหงส์ตั้งแต่ปี 2508 นอกจากนี้ยังมีพระโพธิสัตว์สำริดประโคนชัยอายุประมาณ 1,300 ถึง 1,250 ปี ถูกลักลอบนำไปขายที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ทั้งสองสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์จึงมีความจำเป็นที่ไทยจะต้องทวงคืนประติมากรรมสำริดรวมทั้งทับหลังที่ถูกขโมยไปกลับมา
กรมศิลปากรเองก็กำลังดำเนินการขอพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่มรดกโลกนะก็คือพนมรุ้งเมืองต่ำและก็พิมาย หลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่เราจะใช้อธิบายความเป็นมรดกโลกของบ้านเรา ว่ามันมีความสำคัญในระดับที่มันสามารถ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี 2ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ส่วนแนวทางการติดตามทวงคืนทับหลังและพระโพธิสัตว์สำริดประโคนชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้สั่งการให้อธิบดีกรมศิลปากรรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเกี่ยวกับโบราณวัตถุที่ถูกลักลอบนำออกไปขายโดยผิดกฎหมายเพื่อจะวางแผนในการติดตามทวงคืนต่อไปครับ